ฮิบรูบที่หมหาปุโรหิตทุกคนถูกเลือกจากมนุษย์และได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่แทนมนุษย์ในสิ่งสารพัดที่เกี่ยวกับพระเจ้าคือการถวายเครื่องบูชาและของถวายสำหรับการทรงอภัยโทษบาปมหาปุโรหิตสามารถปฏิบัติต่อผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการและกำลังหลงผิดไปนั้นอย่างเห็นอกเห็นใจ พราะเขาเองก็ตกอยู่ในความอ่อนแอด้วยเหตุนี้มหาบุโรหิตจึงต้องถวายเครื่องบูชาสำหรับบาปของตนเองเช่นเดียวกับบาปของประชาชนไม่มีใครเอาตำแหน่งอันมีเกียรตินี้มาเป็นของตนเองได้เขาต้องเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าเหมือนที่อารอนได้รับดังนั้นพระคริสต์ก็เช่นเดียวกัน พระองค์ไม่ได้ท่งยกพระองค์เองขึ้นรับาาาาพระเกียรติสิริแห่งการเป็นมหาปุโรหิตแต่พระเจ้าตรัสกับพระองค์ว่าเจ้าเป็นบุตรของเราวันนี้เราได้เป็นบิดาของเจ้าและพระองค์ทรงตรัสไว้ในอีกตอนหนึ่งว่าเจ้าเป็นปุโรหิตชั่วดีวรันตามแบบของเมลคีเสเดก ในระหว่างที่พระเยซูทรงอยู่ในโลกพระองค์ได้ถวายคำอธิษฐานและคําร้องทูลอ้อนวอนด้วยเสียงอันดังและด้วยน้ำตาไหลต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์จากความตายและพระเจ้าทรงสดับเพราะพระเยซูทรงยอมเชื่อฟังพระเจ้าด้วยความยำเกรงแม้ทรงเป็นพระบุตร พระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังจากความทุกข์ยากที่พระองค์เผชิญและเมื่อพระเจ้าทรงทําให้พระเยซูเพียบพร้อมสมบูรณ์แล้วพระองค์จึงทรงเป็นแหล่งของความรอดนิรันดร์สำหรับคนทั้งปวงที่เชื่อในพระองค์และพระเจ้าทรงแต่งตั้งพระองค์เป็นมหาปุโรหิตตามแบบของเมลคีเสเดก ยังมีอีกมากที่เราจะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ยากที่จะอธิบายเพราะท่านได้กลายเป็นคนเฉื่อยช้าในการเรียนรู้อันที่จริงแม้ขณะน,นี้ท่านน่าจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านยังต้องให้คนมาสอนหลักความจริงเบื้องต้นของพระวจนะของพระเจ้าซ้ำอีกท่านยังต้องการนมไม่ใช่อาหารแข็ง ใครที่ยังกินนมก็ยังเป็นทารกไม่คุ้นกับคำสอนเรื่องความชอบธรรมแต่อาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่ผู้ได้ฝึกฝนตนเองที่จะแยกแยะดีชั่วโดวยการปฏิบัติอยู่เสมอเอเมน